เอาละครับมาลงปรับที่นะครับ เนี่ยถมในลุ่มตรงนี้นะครับที่น้ำขังเอาดินจากโคกฝั่งนู้นนะครับ ทำเป็นงานชั่วโมงครับชั่วโมงละแปดร้อยบาทประมาณสามสี่สิบห้าสิบชั่วโมงได้นะผมว่า นี่ครับความสูงก็ประมาณ เอวนะครับ ผมลงมายืนใต้ท้องนี้นะให้มันลาดลาดไปฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะเอาดินจากโคกฝั่งนี้แหละ ต้องไถก่อนนะครับไถแล้วก็กวาด อ้าวกระต่ายหนึ่งนะครับกวาดกระต่ายหนึ่ง นี่แรงอยู่ครับ ตัดลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ก็ตัดลงเยอะเหมือนกันนะ ทำกระต่ายหนึ่งนะครับไม่มีลากชั่วโมงนะครับงานปรับพื้นที่แบบนี้ ต้องทำให้เต็มที่ครับ เอาดันมาครับ นี่เต็มใบมีดดีจริงๆครับ เสียงท่อโหดมากครับ นี่ มาดูเจ็ดศูนย์บ้างครับ อืม เสียงท่อไม่ลั่นนะเจ็ดศูนย์นะ แต่ก็แรงดีอยู่ครับ มาครับมา เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ พอลั่นๆครับ กดมันเลยลูกพี่กดมันเลย หมดไหมหมดไหม หมดนะครับ <laughs> เล่นคลัตช์หนึ่งที่ ไปลุยต่อลุยต่อ มาครับช็อตต่อช็อตเลยครับเจ็ดศูนย์อีก นี่ครับอือหือ สุดจัดครับอืม เสียงท่อ เอ็ม เก้าห้า นะครับกลบเจ็ดศูนย์หมดเลยเนี่ย มาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ อือหือ เอาอีกช็อตครับเจ็ดศูนย์อีกช็อต อือหือ นี่ครับไถเปิดหน้าดินนะครับ ชั้นแรกไม่เท่าไหร่นะพอชั้นที่สองนี่ค่อนข้างจะแข็งนะครับอือหือ นี่ครับผาน บ้านโป่งนะครับรุ่นสี่สิบปีที่แล้ว อือหือดูความกินของใบผานนะครับ ใช้ได้เหมือนกันเลย ไถกระต่ายหนึ่งได้นิ่มมากนะครับผานชุดนี้ เพราะว่าผมใส่เป็นใบโค้ง อ่าคมอยู่ข้างหลังนะครับ เจ็ดศูนย์ไม่เหมาะกับใบผานตรงนะครับ ใครที่ใส่ใบผานตรงหรือว่าผานติดรถมาจากศูนย์นี่จะรู้เลยว่ามันจะหนักรถ มากครับนะครับมาดู เอ็ม เก้าห้า ไถกันบ้างนะครับ ใบผานเจ็ดเก่าๆนะครับ นี่ไถกดหน้าด้วยนะครับขี้เกียจคลายแขนคาง กินหมดสามลูกครับ ลงดีมาก มาครับมามานิ่มๆครับ กับเกียร์กระต่ายหนึ่ง ฝานสาม ซี เอ็ม ที ใบฝานเจ็ดนะครับ อือหือ นี่เสียงเทอร์โบดังเบาๆนะครับปิ้ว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 เบาๆนะครับ อือหือพี่ชาไม่เร่งเครื่องเลยครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับอือหือเจ็ดศูนย์ นี่ลูกปืนไดจาร์ดมันดังอยู่นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องใหม่ๆอ่ะเงียบแล้ว อืมอือหือ นี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้โห สุดครับ จังหวะต่อเนื่อง อื้อหือ สุดจัดครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ครับมาดู เอ็ม เก้าห้า กันนี่ครับ ใครชอบเสียงท่อ เอ็ม เก้าห้า มั้งครับ ผมว่ามันดังท่อดีนะท่อยิงตรงออกจากเทอร์โบเลยครับไม่ใส่หม้อพัก อืมกี่วันครับเนี่ยกว่าจะเต็มตรงนี้ งานใหญ่ครับงานใหญ่ นี่ครับถ้าทุกคนอยากมีงานใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็แค่เริ่มต้นจากการทำให้ดีนะครับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองให้คนก็ได้พูดกันปากต่อปากนะครับแล้วก็หาทีมงานทางสายงานอื่นนะครับไม่ใช่ว่าเราขับรถไถแล้วเราจะมีทีมงานแต่คนที่ขับรถไถหาทางสายงานอื่นมั่งครับรถหกล้อแมคโครชาวสวนชาวไร่ครูข้าราชการนะครับ พยายามรู้จักกับเขาให้หมดครับผูกมิตรให้หมดและการทำงานใหญ่ๆแบบนี้นะครับหนึ่งเราก็ต้องตรงต่อเวลานะครับ ถ้านัดเขากี่โมงนัดวันไหนก็ต้องมาลงวันนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต้องเจรจาต่อรองให้เป็นนะครับอย่าให้เราขาดทุนแล้วก็ให้เขาอยู่ได้ให้เราอยู่ได้ครับ นี่ครับถ้าทุกคนมีปัจจัยหลักๆในสิ่งเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่า เดี๋ยวงานใหญ่ๆก็จะเข้ามาเองครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสู้ๆครับเพื่อนๆรถไถรวยได้จริงๆ ผมมาจากเด็กกับจ้างไม่มีที่ดินของตัวเองสักไร่นะครับทำจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะรถไถนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่ารถไถก็รวยได้จริงๆครับ ก็หวังว่าคงจะได้สาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ความมันจากการทำงานในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะครับว่าแปลงนี้จบไปที่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่นะครับชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ